เพื่อนๆก็ vacuum อ่าเดี๋ยว vacuum นี้ มันมีในคลิปผมที่เคยบอกเพื่อนๆไปเนาะแต่คลิปพอเรา vacuum เสร็จสมมุติว่าเรา vacuum เสร็จ นะครับเราก็ถอดจากสาย vacuum ตัวนี้เนาะ เอามาใส่ ตัวนี้กระป๋อง ยา อาร์ หกร้อย นะครับเสร็จแล้วเราก็เปิด นะครับเปิด เปิดตัวนี้นะครับเปิดเสร็จนะครับเราก็มาปล่อยลมนี้ออกนิดนึงเพื่อไล่อากาศจากสายนะ พอไล่อากาศเสร็จนะครับเราก็มาเปิดตัวนี้ พอเปิดเสร็จเราก็เปิดตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ พอเสร็จแล้วนะเราก็จะเปิดตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ มันก็ได้ยินเสียงน้ำยาปื๊ด แล้วก็มาไล่ตรงนี้เซตนะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ดูสังเกตว่าเข็มตัวนี้จะตีขึ้นนะ นี่ครับนี่เข็มตีขึ้นหมายความว่านี่น้ำยามันกำลังเข้าไปอยู่ สักพักหนึ่งนะครับประมาณอึดใจแล้วปิด ปิดดูเข็มนะครับมันจะตีลงปื๊ด ให้ แล้วมันก็จะน้ำยามันจะวิ่งมาเนาะเข้าคอมแล้วก็วิ่งเข้าในระบบ เราก็มาจับดูเส้นคอยร้อนตัวนี้นะ จับแบบนี้ อ่ามันจะร้อนมือนะครับร้อนแบบ จับนานคือต้องปล่อยเลยนะครับนี่อันนี้เป็น คอยเย็น เสียงอะไรรั่วเอาน้ำยาผมรั่วเราปิดขอปิดก่อนครับ ลืมลืมปิด เสียดาย แพงนะครับ โอเค แล้วเรามาจับข้างตู้เย็นนี่ครับมันจะรู้สึกว่าอุ่นๆที่มือ แล้วแตะดูที่คอมคอมก็จะรู้สึกอุ่นๆนะครับแต่ความร้อนเกิดขึ้นตรงนี้เยอะกว่าคอมนะครับนี่จับนี่จะร้อนมือเลยนี่ นี่ก็หมายความว่า ความเย็นเริ่มเข้าไปในตู้เย็นของเราแล้ว ทีนี้เราก็มาดูด้านหน้ากัน ตัวนี้เป็น ไฮเออร์นะครับ ไฮเออร์ นี่ครับรุ่นเขาจะดูตรงนี้เนาะรุ่นเขาก็จะดูตรงนี้รุ่น เอส อาร์ เอฟ นะครับ ที เอช เอ็ม สองศูนย์ เอ็น เอส นะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะ ยี่ห้อก็ Haier นะครับก็ เจ็ดจุดสอง คิว เราก็ดูตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่คือ main plate ของเขาเนาะ เปิดปุ๊บ พัดลมจะทำงานเราเอามือบางๆนี้เนี่ยลมมันจะถอตีเข้ามาที่หน้าเราเราจะรู้สึกว่าเย็นเย็นเลย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอา น้ำแข็งมาแช่ดูนะครับ ตรงนี้ดูอาการของน้ำยาเกินนะครับนี่ น้ำแข็งจะเกาะท่อนี่ครับเกาะเกาะเป็นน้ำแข็งเลยครับ อาการก็เย็นนะแต่ว่าน้ำยามันเกินเลยเกาะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่นี่เนาะ นี่ครับพอคอมทำงาน ไอ ตัวเข็มนี้มันจะเลยเลยเข้าไปเยอะเกินนะครับ มันต้องลดลงมาเหลือประมาณครึ่งครึ่งของเลขศูนย์นี่นะครับผม ทีนี้เวลาเราปล่อยน้ำยาเราก็ปล่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้มันลดเหลือครึ่งครึ่งของเลขศูนย์เนาะ ปล่อยทิ้งเลยนะครับ ปล่อยทิ้งเราเนี่ยใส่เข้าไปที่ท่อนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ เราเสียบปลั๊กตู้เย็นนะครับเราเปิด อ่าเราเสียบเราปิดตัวนี้ไว้ก่อนพอเสียบปลั๊ก อ่าพอถอดปลั๊กตู้เย็นนะครับเราก็เติมน้ำยาเข้าไปเพราะมันจะอยู่เข็มตัวดำนี่ครับมันจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ นะครับ วิ่งขึ้นมาถึงเลขห้าสิบต่ำกว่าห้าสิบก็จะน้อยให้มันต่ำกว่านิดเดียวนะครับขีดขีดเล็กนี่ขีดเดียว นี่คือมาตรฐานของมันนะครับ แต่ถ้าว่า อ่ามันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับในขณะที่เราถอดปลั๊กตู้เย็นออกนะครับเราอยู่ตรงกลางยี่สิบห้าหรือสามสิบนี่แสดงว่าน้อยเราเติมให้มันเกือบถึงห้าสิบ พอนั้นเรามาจับอยู่ตรงนี้นะมันจะอุ่นหรือร้อนแสดงว่าใช้ได้ ครับผมเดี๋ยวนี้ผมทดลองอีกประมาณ ตอนเย็นนะครับก็จะส่งลูกค้าได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดถูกใจผมด้วยคลิปหน้านะครับจะซ่อมอะไรเพื่อนได้ดูก็จะได้เอาความรู้นี้นะครับมาต่อยอดได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ